ล่ะวันนี้เราก็อยู่ใน ROV ซึ่งวันนี้กูจะมาแบบไม่ธรรมดา เฮ้ยเชี่ยมันเอาออกแล้วเหรอเฮ้ย what the fuck what the fuck กูเล่นตัวนี้ก็ได้ มา ซึ่งวันนี้เราจะมาเต็มที่ ล็อกเรียบร้อย ทีมต้องการแทงหลุด fighter ไอ้มูราแทง ไอ้มูราแทงนี่มูราแทงดีกว่าอีก โอเค เมดไอตัวเชี่ย ไอตัวเจ้าแม่นี่ไอ้เชี่ยกูเกลียดสัตว์เลย มาอยู่ในเกม เจอตัวอะไรวะ โอ้ ขี้น้ำตากูไหลเลยกิลเดอร์ ฟลอเรนติโน คิริโตะ แล้วตัวชื่ออะไรวะ เทอร์ดอร์ ไอตัวหน้ามนเชี่ยนี่กูลืมชื่อ กูเกลียดเทอร์ดอร์ กูเกลียดเทอร์ดอร์กิลเดอร์แล้วก็ฟลอเรนติ กูเกลียดมากเลยเชี่ย มา เฮ้เฮ้อ่ะอ่ะอ่ะมันนี่มันจินน้องตัวใหม่กู แล้วมูลาดเอามูลาดใช้บู มูลาดใช้บับบูเอาไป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  มา ทีมโน้นป่าเฟรนไว้เฉย กด skill ผิดอีก อือ อือ โอ้โหทีมฝ่ายตรงข้ามเทอร์ดอร์เทอร์ดอร์ใช่ป่ะ อ๋อจริงๆนะครับ จะพยายามไปเชี่ย มุลาดได้ไหมมุลาดได้ไหม อืออืออือ อืออืออือ สู้น้องไม่ได้เลยเชี่ย อันติมาแล้วสบายละงานนี้ แค่อันติมากูก็สบายแล้ว2 1 2 1 2 1 2 1กูไม่ไหว2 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 1กูไม่ไหว ดูดเลือด ฮีนถอยเฮ้ย fucking shit Fuck this shit bro ไอ้เหี้ย โอ้โห มันล่อไปสี่ตัวแล้ว เชี่ย มันเอารูนอะไรมาวะ รองเท้าลูกดาวอันนี้เข้าใจ รองเท้าลูกดาว สร้อยนั่นฟื้นฟูมานา สมุดเวทมันน่าจะออกนั่นสมุดเวทที่เป็นปีกอะ ถอยมาดิถอยมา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 สูถอยมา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  แม่มเอ้ยแม่งหนีไปได้ Flicker skill หนึ่งแม่งก็ cooldown นานมากเลยเชี่ย What the fuck ไม่เชี่ย โถ่เอ้ย มังกรมีใครอยู่ปะวะ โอ้มี หายตัว ดูอยู่ดูอยู่กูดูอยู่ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะฉันแอบมองเธออยู่ แต่เธอไม่รู้มั่งเลย สบายเฮโกสบายเฮเฮ เฮเฮ เฮเฮ เฮ เฮเฮอุ้ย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  fuck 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 กิลเดอร์แม่งเกรียนว่ะไอ้เชี่ย โอ้โหคนตีนที่เชี่ยเลย fuck you เชี่ยเฮ้เฮ้เฮ้อ้าวเฮ้เฮ้ อย่าตีกูนะ เฮ้ยเฮ้ย ฮัตฮะฮับละปะฮอป จับเกาะเล็กมา เฮ้ยอะไรเชี่ย กิลเดอร์ fuck you shit เจอกูแน่ไอ้เชี่ย มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัว100 Holy fucking shit bro มึงเอาไปเลย ไปไหนไปไหนไปไหน ต้องออกรองเท้าลูกคูดาวแล้ว กิวเดอร์คิดถึงนายอ่ะ คิดถึงนายอ่ะ ขอบูนะ เฮ้ยพวกกี้เดินเร็วๆหน่อยดิ โอ้ยมันหน่วยพีชีพไอ้เหี้ย Holy fucking shit bro ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนำหนุนแล้วไปนำหนุนแล้วไปนำหนุนแล้ว โอ้เฟอร์เรน what the fuck เออเออเออดูดไอ้เชี่ย โอ้โหดูดไม่ทันเทอดอ เชี่ยเทอดอ มีเทอดอแล้วก็ โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยใครเกิดก่อนใครเกิดก่อนใครเกิดก่อนใครเกิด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  bro ใครเกิด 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 bro ใครเกิดใครเกิด yo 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 โอ้ fuck ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้น ไฟป่า ลิงแทงไอ้เชี่ย กูแทงอีกแล้วเออ ก่อนกูจะอัดคลิปกูก็แทงไปไอ้เชี่ยแทงตัวเชี่ยเลยดิ แทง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  เอาตัว เชี่ยอะไรเดีย โอเค กูยอนหนับหนุน โอ้โหไม่มีแท้งกูแท้งเอาก็ได้ fighter เอา fighter แป๊บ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 มีตัวไหนมีตัวไหนมีตัวไหนตัวไหนน่าเล่นตัวไหนน่าเล่น เออตัวเนี้ย ลูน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 กูจัดยังกูจัดยัง โอเคกูจัดไปแล้วกูจัดไปแล้ว มาฝั่งไอ้ตรงข้ามมีอะไรมั่ง โอ้ โอ้ จะฝากความหวังไว้กับใครนี่ คงทำได้แค่เพียงภาวนา ภาวนาไปก่อน รู้ที่ฉันคงเท่านี้ ไม่ใช่ลิงออกป่านะไม่ป่านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฟอร์เรนเฟอร์เรนเฟอร์เรน what the fuck what the fuck เชียร์แน่กูใช้ flicker ไปแล้ว เออ มาทำไมสามตัวเนี่ยเออไปกลางนู่นไป ชู แรงอยู่นะแรงอยู่นะ จัดรุนมาดีอยู่นะ จัดมาดีนะ จัดมาดีนะไม่ได้จัดมาขี้ๆนะไอ้เหี้ย มาดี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  โอ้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 โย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  โยไม่โดน นินจากับ นินจา กับอัศวินหลงตัวเอง โย สอง หนึ่ง เฮ้ยโยบอยโยบอย โยบอยโยบอยโยบอยเฮ้ย เกือบตายเย็ดไม่ เฮ้ย what the fuck โอ้โหมึงมาอย่างนี้เลยเหรอกล้าหาญชาญชัยขนาดนั้นเลยเหรอ กล้าหาญขนาดนั้นเลยเหรอกล้าหาญขนาดนั้นเลยเหรอกล้าหาญขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โหแลนติคูดาว ไม่อยาก ไม่ค่อย อยากออก เฮ้ย yo bro yo bro what the fuck พลังแฝงกูออกแล้วนะ พลังแฝงพลังแฝงพลังแฝง ตีแล้วระเบิดโอเค ได้อยู่ เฮ้ย yo what the fuck เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย yo what the fuck ไม่ได้นะไม่ได้นะจะทำสุภาพสตรีอย่างนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย yo what the fuck yo what the fuck bro เฮ้เฮ้ อืมอืม อืม อี เฮ้ย สองหนึ่ง เฮ้ยโยบอยไม่โดน มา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  มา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  ไม่โดนเว้ย เนี่ยก็ต้องใช้ skill 2แล้วนั่น skill 1คู่กันเป็นแบบ มาดิมาดิมามามา skill 2 skill 1 skill 2 skill โบะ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  โบะ flicker โบะ โบะ โบะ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  จะตาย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  เฟอร์เรนมันเก็บดอกแล้วนั่นเลือดมันเด้งอ่ะ เฮ้ยเกมลูกรักมึงไง โบะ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  ชอบจังตีแล้วระเบิดเนี่ย โอ้โอ้โอ้กูรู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 ้ ฉันรู้ ฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้ รู้นะว่าจะทำอะไรรู้นะรู้นะ รู้นะแต่เอง จะทำอย่างนี้กับเขาไม่ได้นะแต่เอง รู้นะ รู้นะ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  เฮ้ย yo what the fuck เฮ้ย what the fuck เชี่ยเหงื่อตกเลยเหงื่อตกเลยเหงื่อตกเลย ไม่ได้สักป้อมเลยเออ กูดาว5 วิ 5 วิ 6 วิต้องของเขาลูกกูดาวไปแก้วเออ ไม่ต้องออกอะไรที่มันลดคูลดาวน์ โอ้ไม่ spear ไหม โบแค่ spear โบ ไม่ค่อยอยากออกนะ แต่โอ้ไม่อาร์มก็ใช้ได้ โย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  โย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  โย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  เฮ้ย skill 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 โอ้โห what the fuck ไอ้เหี้ยเอ้ย อือหือ ไม่ได้คิวเลยเหี้ยได้ช่วยอย่างเดียว what the fuck แล้วเธอ nerf เธอกูขอร้องอะไรเหี้ย เฮ้ย what the fuck what the fuck นี่เหี้ย เนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ยเก็บดอก มันเก็บดอกไม้เลือดมันเด้งเว้ยมันเด้งประมาณสัก 5% 40% ใช่ป่ะ มันอุบาทเว้ยมันอุบาทเว้ยแล้วคนที่เล่นเป็นมันจะโคตรอุบาทเลยอะ what the fuck เชี่ยโคตรอุบาทเลย มึงเอาแต่ buff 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 อย่างเงี้ยไม่มี nerf เลย โอ้โหอุบาทเกิน มึงจะอุบาทไปไหนวะ เนี่ยทีมกูท่ออะไรเนี่ยทีมกูท่อเนี่ย เจอเล่นมันเถียทำให้ทีมกูท่อ ทำให้ทีมกูท่ออีกสู โลกิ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 ล็อกทีโลกิล็อกทีโลกิมาล็อกทีเออนั่นแหละนั่นแหละเออสวย ไม่มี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  โอเค อยู่บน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 ไปบนไปบนไปบน ไปแล้ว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 ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วไปช่วย โอเคโลกิสวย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  อืมอืมอืม โอเคโอมิอาม ดาบแดงเลย เจอ เฮ้ย ลิงโง่ ลิงของเกือบเกิดแล้วอะ ฝั่งมันของก็ใกล้เกิดแล้วนะ นี่ what the fuck โลกิได้ป่ะโลกิได้ป่ะโลกิล็อกได้ป่ะ กู stun ได้อยู่กู stun ได้อยู่ โบะ โบะ อือหือ ยิ่งมีดาบสายฟ้าอีกโคตรอุบาทเลยเชี่ย โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้เฮ้ย flicker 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 อะไรระเบิดอะไรระเบิด อะไรระเบิด อะไรระเบิด what the fuck โอ้โหมันเอา dark ไปอีก ทีมเรา ลิงมันไม่ได้เอา dark ไม่ได้เอามังกรเลยอะดูดิ โอ้โห มึงตี600แต่มึงขี้โป๊ะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเป็นพันอะไอ้ขี้อะ กูรู้แหละ อีดอกนี่เอง มันมี skill วางระเบิดอะนี่ ulti กว้างด้วย ulti กว้างด้วย ลิงมึงเอามังกรมึงเอา dark มันก็ได้เชี่ยทีมเราตามแล้วเนี่ย อ๋อทีมตังเรานำอยู่
พลังมังกรทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น
ทีมตังเรานำอยู่ นำ นำ อือ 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 เอ S A
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
มา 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 โอ้โห ตัวเดียวไม่ได้ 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 ต้องสองตัว เฮ้ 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 เดโย โอ้ เอ เอ เฮ้ย โย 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 เฮ้ย โย โบ โย โบ โย โบ โบ เจ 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 เฮีย อือหือ ระยะยันนี่เลยอ่ะ อือ สวย จึก โอเค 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 โอ้ กดผิด ตีป้อม ป้อม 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 ป้อมเลย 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 ดัน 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 นี่ยังไม่ได้ กูไม่ได้ตัด กูไม่ได้ดันแรงเลยนี่ เชิด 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 นบ เอา เชิดมัด นบ โร They should know. อย่า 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 ไม่โดน โอ้โห โย โย บอ บอ เจ เจ At this the moment อ้าย โอ้โห เพื่อนบวก กูต้องไปบวก กูช่วยละ โบ๊ะ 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 ฟิกเกอร์ มาโจมตีบวก 80% ลด cooldown 55% พลังชีวิตบวก 500 โอเค ความโจมตีกู 700 พลังชีวิตกู 8,000 เกราะกู 600 ความโจมตีกู ความโจมตีกู 54 อัตราติดคริกู 13.8% เกราะกู 44% ลด cooldown 20% ต้านทานเวท 345% พลังเวท 2 พลังเวท 105 เอ้ย 102 102 คือกูต้องออก ลด cooldown อีก นี่ ความโจมตีบวก 80% ลด cooldown อีก 15% พลังชีวิตบวกอีก 500 โอเค ได้อยู่ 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 ไอ้ตัวนี้แม่งก็จู๊เก่งเหลือเกินไอ้เชี่ย ตอนแรกก็นึกว่ามูราดจู๊เก่งนะไอ้เชี่ยก็จู๊เก่งเหลือเกิน โอ้ late game แล้ว late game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  มัน late game ช้า โอ้แม่ง มาแล้วไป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 แล้ว โอเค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 ลงป้อมลงป้อมลงป้อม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  เจอ โอ้โหมึงอย่างนี้เลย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 ฮะฮะอย่างนี้เลยฮะ ฟิกเกอร์ เคเคเคดัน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  ดัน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 
ชัยชนะต้องเป็นของข้า
ไม่ต้องสนดันไปเลยสู้ ดันเลยสู้ ดัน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 อย่างเดียวดันอย่างเดียวแค้นแค้นจากตามเมื่อกี้ ไปเลยกิกกี้ ไปเลยลูกพ่อ เฮ้ย เออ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  จบเกมชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง เอ้ย